โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง Big Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับเห็นน้องๆถามกันมาเยอะมากนะครับสรุปแล้วเนี่ยตัวละครจัสตินบีเบอร์เนี่ยนะครับได้ฟรีหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในส่วนตัวละครนี้แล้วก็ มาเดาคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือเหมือนแบบตัวละครโฮเมอร์นั่นแหละนะครับจะเป็นยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับผมว่า เป็นยังไงมีลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับผมเนาะพี่พาไปดูเลยนะครับนี่ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือนะครับผม เขามีการ collab กันนะครับกับศิลปินระดับโลกเลยนะครับก็จะเป็นจัสตินบีเบอร์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าชื่อในเกมเนี่ยก็จะเป็น JB นะครับชื่อในเกมว่า JB นะครับผมเพศชายอายุ28นะครับเกิดวันที่1มีนานั่นเองนะครับส่วนความสามารถพิเศษนะครับก็คือผู้ใช้ทักษะและพันธมิตรสามารถป้องกันความเสียหายได้โดยใช้ EP นะครับในกรณีนี้จำนวน EP ที่หักจากพันธมิตรนะครับจะเพิ่มเป็น EP ของผู้ใช้ทักษะนั่นเองนะครับโหอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็รายละเอียด skill เนี่ยก็สามารถอ่านตามนี้ได้เลยนะครับก็จะมีปลดล็อกลำดับ1 2 3 4 5 6นะครับตามเลเวลตัวละครนั่นเองนะครับก็สามารถอ่านได้เลยนะครับอันนี้พี่ก็ได้มาจากเว็บไซต์ Garena Free Fire เลยนะครับผมสายตรงมาเลยนะครับข้อมูลตรงมาเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลของตัวละครนะครับ JB นั่นเองนะครับ JB ก็คือเป็นตัวละครของจัสตินบีเบอร์นั่นเองนะครับผมตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าชื่อในเกมเนี่ย คนละชื่อนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วน Free Fire Advance นะครับว่ามีอะไรหลุดเข้ามาบ้างนะเดี๋ยว ขอคุยเรื่องของตัวละครกันก่อนนะครับที่น้องสงสัยกันเนาะว่า ตัวละครมาแล้วเนี่ยจะเข้าในส่วนลิงก์ตัวละครหรือเปล่านะครับหลายคนก็สงสัยนะลิงก์ตัวละครตรงนี้นะครับพี่จะบอกว่านะครับอาจจะเป็นเหมือนตัวละครโฮเมอร์นะครับผมก็คือถ้าเข้าเซิร์ฟมาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรม top up นะครับ top up เสร็จนะครับก็จะห่างไปสัก 3-4 เดือนหรือนานกว่านี้นะครับหรือเป็นเดือน2เดือนประมาณนี้นะครับแล้วก็จะกลับมาเข้าสู่ในส่วนลิงก์ภารกิจตัวละครนั่นเองนะครับอันนี้คือพี่ยึดข้อมูลจากที่เจมตอบรอบที่แล้วนะครับที่พี่ทำคลิปถามตัวละครโฮเมอร์นะครับว่าจะเข้ามาในส่วนลิงก์นะครับตัวละครภารกิจเลยหรือเปล่าเจมก็ตอบว่าไม่ใช่ครับผมต้องเอามา ขายก่อนนะครับต้องเอามาเป็นกิจกรรม top up ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยวนกลับมาอยู่ในส่วนลิงก์ภารกิจรับตัวละครฟรีๆถาวรนั่นเองประมาณนี้น้องๆหวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจกันนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดู Free Fire Advance กันดีกว่านะครับ Free Fire Advance เนี่ยก็มีอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรฟรีนะครับที่แจกให้กล่องจด หมายนะครับพี่ก็สอนลงไปใน TikTok แล้วนะครับผมแล้วก็จะมี EXP นะครับ 9,999 เพชรแจกฟรีด้วยนะครับแล้วก็จะมีภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับที่จะได้รับเพชรโหดูดิเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็รางวัล login เนี่ยก็จะมีคู่หูนะครับผมคู่หูแล้วก็ตัวละครฟรีถาวรนะครับแล้วก็จะมีเพชรนะดูดิเต็มเลยนะครับส่วนคู่หูเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูนะ คู่หูก็คือเดี๋ยวต้องไปดูในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอถอยไปก่อนคู่หูดูตรงนี้ คู่หูก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นคู่หูนกฮูกโอ้โหอย่างเท่เลยอย่างสวยอย่างน่ารักเลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหดูเล็บอย่างใหญ่เลย <laughs> น่ากลัวว่ะเล็บน่ากลัวว่ะ นะครับส่วน skill นะครับเดี๋ยวพี่ขอปัดไปเวล3เลยแล้วกันเนาะนะครับเมื่อใช้ item นะครับหรือ skill ประเภทสแกนนะครับผู้ใช้จะได้รับขอบเขตเพิ่ม10 เมตรนะครับผมและระยะเวลาเพิ่มขึ้น 2.5 วินั่นเองนะครับผลของ skill ส่งผลต่อเพื่อนร่วมทีมและไม่มี cooldown นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้เลเวล3นะครับเลเวล3เลยนะครับสำหรับ คู่หูตัวใหม่นั่นเองนะครับก็จะเป็นคู่หูนกฮูกนั่นเองนะครับน่าจะมี skin เดียวในส่วนนี้นะครับผมเนาะแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็จะมีหลากหลายเลยอย่างเช่นโลโก้ก็เปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหม อันเดิมเนี่ยพี่เปิดอันเดิมให้ดูนะนี่อันเดิมจะเป็นแบบนี้ตัวหนังสือตรงนะครับแต่ว่าอันใหม่ก็จะเป็นแบบสวยๆสักหน่อยนะครับเป็นตัวเอียงแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นนะครับโอ้สวยจัดเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครนะครับตัวละครใหม่เนาะในส่วน Free Fire Advance นะครับก็จะมีตัวนี้นี่ ตัวนี้เนี่ยให้พี่เดาเนี่ยน่าจะเป็นตัวละคร JB นะครับJB นะเพราะว่า skill มันเหมือนกันอ่ะ EP แบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะรูปตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม EP เห็นไหมเนี่ยโลโก้เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหม EP เหมือนกันนะครับน่าจะตัวเดียวกันแต่ว่าตอนนี้พี่ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับต้องรอเข้าเซิร์ฟไทยก่อนนะครับแล้วก็สำหรับตัวละครผู้หญิงก็มีตัวใหม่เหมือนกันนะครับนี่ดู skill แบบใหม่เลยน่าจะเจาะ ice wall หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเนี่ยดูดิ มีรูป ice wall ตรงกลางนะครับพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟก่อนละกันเนาะในส่วนนี้และที่สำคัญน้องๆสังเกตชุดปะนี่ชุดเดี๋ยวพี่เปรียบเทียบให้ดูเลย กับเซิร์ฟที่เราเล่นอยู่นะ เซิร์ฟที่เราเล่นอยู่พี่ใส่ชุดนี้ตัวละครไหนเอ่ยอ๋อตัวละครตัวนี้แต่พี่จะเปรียบเทียบให้ดูนะว่าชุดเนี่ยเขาเปลี่ยนลวดลายนะครับผมนี่สังเกตข้างหลังเป็น Free Fire นะครับผมนี่เห็นปะข้างหน้าก็จะเป็น Free Fire นะทีนี้เรามาดู อีกฝั่งหนึ่งนะครับ patch หน้าเป็นแบบไหน patch หน้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัว F ครับ นี่ FF ซ้อนกันนะเห็นไหมนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้นะครับ นี่ฟันเฟืองไม่รู้ว่าอะไรข้างในนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมชุดก็จะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับชุดเดิมนะชุดเดิมนะครับผมนี่อันนี้เป็น Free Fire เซิร์ฟที่เราเล่นปกติทุกวันนี้นั่นเองนะครับ patch หน้าไม่มีแล้วนะ patch หน้าจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับพร้อมกับโลโก้ใหม่เลยนะครับส่วนตัวละครเนี่ย JB เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาช่วงฉลอง Free Fire ครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะครับบอกเลยว่าไวมากนะครับ4 ปีมา 5 ปีเนี่ยไวมากสำหรับ Free Fire นะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะสำหรับอัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วน Free Fire Advance นะครับเดี๋ยวพี่จะอัปเดตในส่วน TikTok ละกันนะครับแล้วก็จะลงเป็นคลิปสั้นใน YouTube ละกัน แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกเพชรทายคำทงคำถามนะก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับสำหรับ คำถามในคลิปสั้นใน YouTube นะครับผมแล้วก็พี่ลืมอีกอย่างหนึ่งสำหรับโหมดนะครับนี่โหมดก็คือแบบเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะเห็นดูสวยไหมนี่อย่างสวยเลยนะครับดูดิ อย่างสวยเลยนะครับดูรูปโหมดใหม่ดิไม่ใช่โหมดใหม่โหมดเดิมแต่ว่าเปลี่ยนรูปใหม่นะครับนี่โอ้โหสีสันสวยงามมากนะครับฝั่งนี้น่าจะเป็นโหมดใหม่หรือเปล่าเนี่ยเขาเขียนว่า new นะครับผมพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็โซนฟรีสไตล์เนี่ย เอ้ยไม่ใช่โซนฟรีสไตล์นะครับโหมด Craft Land เขาเพิ่มบัตรสีเขียวเข้ามานะเนี่ยเห็นไหม สิทธิ์ฟรีนะครับ1ใช้สำหรับสร้างห้อง Craft Land ฟรีย้ำว่าฟรีนะครับผมแล้วก็2จำนวนนะครับที่สามารถสร้างได้มีจำกัดนะครับและจะรีเซ็ตทุกสัปดาห์นะครับ3สามารถรับสิทธิ์ได้ด้วยการแชร์แผนที่สิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้จะถูกรีเซ็ตทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับเป็นบัตรเขียวแบบใหม่เลยนะครับผมก็ต้องรอดูกันว่า patch หน้าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวพี่มารีวิวอีกทีหนึ่งละกันนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาอธิบายเรื่องส่วนของตัวละครประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับ